พบกับเราอีกเช่นเคยครับกับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีด้วยนะครับทุกคนเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคหรือคนที่ชอบนะดูดวงเป็นแนวทางในการประกอบชีวิตนะครับเนาะอาจารย์ก็มาพบกันกับทุกคนวันนี้อาจารย์จะมาบอกแนวทางโชคลาภหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมนะครับเนาะอ่าแต่ถ้าจะไปดูนะคลิปเต็มเต็มนะคลิปเต็มเต็มก็ไปดูในช่อง YouTube พิมพ์เข้าไปใน YouTube พิมพ์ค้นหาว่าช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับพิมพ์ว่าพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีจะเห็นหน้าอาจารย์แบบนี้แหละนะอ่าอันนี้อาจารย์มาบอกโชคใน TikTok ก่อนทุกคนให้ได้มีโชคให้ได้มีลาภกันนะนะเลขงวดนี้อาจารย์ฟันไปเลยนะฟันเน้นๆไปเลย นะฟันเน้นๆไป นะ ฟันเน้นๆไปเลยนะครับทุกคนนะไม่ต้องลังเลไม่ต้องลวนเลกันมากเอาไปแค่นี้พอเลยเลขที่ออกในงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคม รางวัลเลขท้ายสองตัว ไม่ออกหนึ่งศูนย์ก็ต้องออกสองศูนย์ นะรางวัล ที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งต้องออกไม่ออกเจ็ดห้าห้าก็ต้องออกเจ็ดห้าสอง รวยกันทุกคนรวยกันทุกคนบารมีปู่เจ้านาคาปู่นาคราชดวงเศรษฐีเปิดทรัพย์เงินล้านนะรวย